เอาข่าวประชาสัมพันธ์ด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มีพี่น้องคนไทยเฮาผู้หญิงนะครับ ตกงานหนึ่งตำแหน่งนะครับ วีเกษตรนะครับเด้อ ผู้ใดมีงานเกษตรนะครับ สำหรับผู้หญิงกะคอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ อีตวนมาได้เดือนเดียวนึงแหม เพิ่งมาจากบ้านเดือนเดียว เฒ่าแก่บอกว่างานน้อยเซ็นให้ออกพะนะพี่น้อง เอามาเว้าเป็นตาหน่ายแท้กะยังว่า โอ้ย อุตส่าห์เรียน อุตส่าห์สอบ สอบมาแล้ว กะคิดว่าสิมาแล้วสิได้มีการมีงานเฮ็ดตลอด มาก็มาเจอแบบนี้ว่างานน้อยนี่แหละ แฮ่งสิเข้าหน้าหนาวแล้วบาดนี้ ไปหางานไสล่ะบัดสิ แฮ่งสิหน้าหนาว แฮ่งหางานยากบัด แฮ่งแม่นผู้หญิงพร้อมบาดนี้ คันเขาขอย้ายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้บอกว่าให้เหตุผลว่างานน้อย เซ็นให้ลูกน้องออก ให้ไปหางานใหม่ซื่อๆ นี่แหม เอามาเว้าเป็นตาหน่ายแท้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ น้องเขาทักมาว่าอายุ 26 ปีจ้า มีงานเกษตรบ่ว่าซั่น ตอนนี้เฒ่าแก่ว่างานน้อยเซ็นให้ออกว่าซั่น ตอนนี้ไปพักอยู่กับพี่น้องหั่นละ โอ้ย นี่ล่ะผมก็เว้าแล้ว งานเกษตรบัดนี้แฮ่งแม่นผู้หญิงซ้ำบัดนี้ แม่หญิงก็แฮ่งหางานยากซ้ำบัดทีนี้ บ่ว่าตั้งแต่งานเกษตรแล้ว แต่งานอุตสาหกรรมผู้หญิงบางทีก็ยังหางานยากอยู่ มาให้กันออก มาให้กันออกกันหน้าหนาวบัดนี้บ่มีงานก็จักสิเอาเขามาเฮ็ดอิหยัง ผมเลยเงือดหลาย ผู้ใดมีงานก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ วีเกษตรเด้อ วีอื่นๆ บ่เอา วีแล่น วี 32 บ่เอาเด้อครับเด้อ อาราบงอาราไบบ่ต้องทักมา ขอวีเกษตร บ่มีก็แล้วไป ผมก็ซอยได้ส่ำนี้ น้องเขาทักมานะครับพี่น้อง อีตวนกันไว้ เสียเงินเสียทองมา ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ สอบมาแล้ว มาแล้ว มาเดือนเดียว มาเฮ็ดหยังได้ มาได้อิหยัง ได้เงินส่ำใด แล้วบัดทีนี้ฝากจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าผู้ใดมานี่ มาเฮ็ดงานได้แค่เดือนเดียวนี่ นายจ้างให้ออกแบบกะทันหันนี่ เฮาสามารถเรียกร้องเงินได้นะครับ เรียกร้องเงินชดเชยได้นะครับ อันนี้คือผมไปได้ข้อมูลมาจากทางกลุ่มของอาสาสมัครแรงงานไทย ที่เป็นอาสาสมัครของสถานทูตนั่นแหละ ผมก็เป็นหนึ่งในอาสาสมัครนั่นแหละ ผมก็ไปได้ข้อมูลมาว่า เราสามารถขอเงินชดเชยในกรณีที่นายจ้างให้ออกกะทันหันนะครับ ถ้าผู้ใดอยากรู้เดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับเด้อ กรณีนี้ผมก็บอกน้องเขาโทรไปอยู่ โทรไปถามทางหน่วยงานของเรื่องของแรงงานของสถานทูตเพิ่นอยู่นะครับ พี่น้องผู้ใดมีงานก็ทักมาบอกแหน่นะครับเด้อ ตกงานคนหนึ่งอีตวนกันเพิ่งสิมาเว้ย เงินทองก็จักมันสิได้ส่ำใด เอา คันบ่มีพี่มีน้องสิไปอยู่จั่งใด เอา แฮ่งหน้าหนาวบ่มีหม่องพักหม่องเซาพร้อม โบสถ์ก็เต็ม วัดก็เต็ม ลำบากขนาดเด้อ หน้าหนาวบ่มีงานนี่ ยังเป็นผู้หญิงพร้อมหางานยากงานเกษตรนี่ เอาฝากไว้แค่นี้ครับ ผู้ใดมีงานก็ทักมานะครับเด้อ เอาวีเกษตรอย่างเดียว วีอื่นบ่เอานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แชร์ได้นะครับเด้อ ซอยๆ กันคนไทยเฮาครับผม